ตื่นเต้นไหมคะครั้งแรก
ภาพยนตร์เรื่องแรกภาพยนตร์เรื่อง
มาก
คาดหวังรายได้เท่าไหร่เพราะเราเป็นนักนักเซลล์ใน
แรก
TikTok ที่แบบประสบความสำเร็จที่สุด
เออ
เอาแบบเกินจริงเวอร์ไปก่อนนะคะ
เออเออ
เออเออ
พันล้านค่ะ
โอ้
เลิศ
เลขหนึ่งคือพันล้านเท่านั้น
เออ
ร้อยล้านน้อยเกินไป
อืม
เอาพันล้านไปก่อน
เออ
ใช่ค่ะก็คือคาดหวังเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงล็อกมันอยู่ในจังหวะช่วงที่มันปักโป๊ะเป๊ะทิกทักโทะทึกทิกเทค
อืม อืม ตึกตักตักเออเออ
แบบนี้ คือหนังเลือกนักแสดงนักแสดงกลัวผีแต่วันนี้เราก็เลือกที่จะเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย
อืม อืม
เรื่องที่มาเป็นจากเรื่องเล่า
อ่า
ไม่พอพี่แจ็ครู้สึกสนใจกับเรื่องนี้และเอามาทำเป็น
อืม
ภาพยนตร์อีก
อืม
แล้วก็ได้ผู้กำกับมากฝีมือที่
อืม
ทำอะไรก็ซาดิสแล้วใส่สุดจัดเต็มอีกแล้วมาเจอกับเราที่ก็
อืม
แม้ว่าฉันจะเป็นนางงามแต่วันนี้มันคือหนึ่งในอีกสิ่งที่เราอยากทำอะมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดๆเออ อืมอืม
นั่นก็คือการเป็นนักแสดง
ตอนที่เขาติดต่อไปมันยังไงบ้างเนี่ยเล่า moment ดิตอนที่เขาติดต่อไปว่าเฮ้ยฉันยื่นบทมาให้เธอเรื่องนี้นะ
คือใน calendar ค่ะมันแค่ขึ้นว่ากชเบล cast ภาพยนตร์คือตอนนั้นหนูจำได้เลยว่าหนูเพิ่งจะมง Miss Grand Thailand ใหม่ๆ
เออ
แล้วเราก็ฮะดีใจมากดีใจมากดีใจมากกรี๊ดลั่นบ้านเลยแล้วก็โทรบอกทีมงานโทรบอกครอบครัวว่าวันนี้แม่มีงานภาพยนตร์ติดต่อมาแล้ว
เออ อืม
พออ่านบทเท่านั้นแหละ
รับเลย
ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธเจอหนังผีด้วย
คือมันเป็นแนวหรอกที่ว่าวินแพทว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่คน
อืม
พี่เชื่อป่ะจาก mood ที่หนูมีความสุข happy อ่ะมันเหมือนแบบ ลงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อ่านบทเลยกลัวมาก
อืมอืม อืมอืม
ต้องโทรไปแบบขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างจากเพื่อนว่ายังไงดีเพื่อนหัวเราะตลกหมดเลยเพราะว่าเขาตลกที่ว่าเรากลัวผีมาก
เออ อืม
แต่อีกวันก็คือตัดสินใจไป cast ค่ะ
เออเออ
แล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถแหละแล้วก็ได้เล่นจริงๆอ
อืม เออแต่พอได้เล่นจริงๆปุ๊บก็เป็นสถานการณ์ที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้
ื ม พอเล่นจริงๆแอบลุ้นในทุกๆวันเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้าแพทตัวจริงเขามาดูเรา
อืม
เพราะว่าเราในเรื่องเรารับบทเป็นแพทอะค่ะแล้วแพทในชีวิตจริงเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับที่เราตีความไว้หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะก็เลยแอบตื่นเต้นตอนแรกคาดหวังว่าตัดต่อจะเป็นยังไงนะจะเป็นยังไงพอเริ่มได้ยิน
อืม
spoil จากทีมงาน
อืม
จากพี่โขมจากพี่แจ็คว่าเบลเบลต้องเข้าไปดู
อืม
พี่บอกเลยว่าเบลจะต้องไม่เชื่อเลยว่านี่คือตัวเองเล่น
อืม
คำนี้มันเลยทำให้เราเหมือนกลับมามีความหวังแล้วก็รู้สึกจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอพี่แจ็ค
อืม
เบลสลัดคราบคำว่านางงามเลย
อืม
อันนี้พูดแล้วเดี๋ยวเหมือน hard sell นะคะ
อ่า
แต่ว่าแอบตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็วันนี้อยากเข้าไปดูผลงานของตัวเองที่จะที่จะได้ได้เห็นพร้อมกันเหมือนกันค่ะเหมือนเรา
อืม กลับไปทำการบ้านดูไหมสิ่ง อี พี ต่าง
กลับไปทำการบ้านไหม
ไปฟังไหม
ขอสารภาพเลยนะพี่ ไม่ได้ฟัง
กลัว
หนูกลัวผีมาก รายการ The Ghost เราก็ไม่เคยฟังแม้แต่
อืม อืม
แม้แต่ตอนเดียว แม้แต่ อี พี เดียวคือไม่เคยเลย
อืม
ค่ะ หนังผียกตัวอย่างอย่างเช่นหนังผีตลกอ่ะ สุขสันต์วันโสด
อืม
หนังเรื่องหอแต๋วแตก หนูยังไม่ดูเลย
อืม
เพราะว่าเราเราหลีกหนีคำว่าผีมาตลอดชีวิต เพราะว่าเดี๋ยวมาเล่นกับจินตนาการเราไง
อืม
เวลาเราอาบน้ำแล้วแชมพูเข้าตาเนี่ย มันต้องโผล่มาแน่ๆ
เจอใครอืม
อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่เอาเลย คือเป็นคนที่กลัวความมืดค่ะแต่
อืม
แต่เราก็
ก็เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ หนูถึงบอกว่าทุกอย่างมันมันเลือกกันและกันจริงๆ
เราก็เจอสิ่งลี้ลับในกองเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตอนถ่ายทำ
ไม่ใช่ตอนถ่ายทำใช่ค่ะ ตอนถ่ายทำเนี่ย มีบ้างแต่เบลจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิด
อืม
คือเราจะแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่มั้งที่ประตูเปิดเนี่ยเพราะทีมงาน
อืม
แต่ว่ามีอันนึงที่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่แหละ ก็คือตอนที่เรานั่งพักอยู่ค่ะ อยู่บ้านนักแสดง คือบ้านที่ถ่ายทำในเรื่องค่ะ มีสองหลัง
อืม
บ้านนี้พี่อเล็กอยู่ บ้านนี้กชเบลพักอยู่
อืม
ซึ่งบ้านที่เบลพักเนี่ยเป็นบ้านของผีในเรื่อง
อ่าฮะ
คราวนี้ทั้งสองหลังต้องปิดไฟทั้งหมด เราก็อยู่กับความมืดที่เราก็กลัวอยู่แล้ว มีแค่ทีมงานแล้วก็เบลที่อยู่ด้วยกันสองคน
อ่า
จังหวะที่ดับไฟมืดตึ๊บเลยอะตอนนั้นน่ะมันเป็นความเงียบสงัด เพราะว่าทางทีมงานบ้านหลังนึงเขาบอกมาว่าเงียบเลยนะ ห้ามดังเลยเพราะว่าบ้านมันชนกันค่ะ
อ่า
ถ้าเสียงดังหรือหนูลุกยืนขึ้นเปิดโทรศัพท์เสียงมันจะเข้าหมด
จะเข้าไป อืม
อยู่ดีก็มีเสียงมากระซิบข้างหูเบลว่า พี่เบลค่ะ เมื่อกี้พี่เบลเรียกหนูปะคะ คือตอนนั้นเราก็กะว่าจะสวนกลับตอบไปเหมือนกันว่าไม่ใช่
อืม
แต่อยู่ดีมันก็มีอะไรมาเบรกเราก็ไม่รู้ว่าอย่าตอบอย่าตอบอย่าตอบกลัวมากตอนนั้นใจแบบตึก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 
อืม
ในห้องนั้นมีใครอยู่บ้าง
มีแค่เบลกับน้องทีมงาน
ซึ่งน้องเขาอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ฝั่งที่เขากระซิบป่ะ
น้องอยู่ตรงข้ามค่ะ
อ๋อ
คือคือคือไม่ได้ใกล้กันน้องเขาจะนั่งอยู่นู้นค่ะ
อืม
แล้วได้ถามน้องไหม
ไม่มีใครกล้าพูดเลยคือเบลก็ไม่กล้าตอบ เพราะเราไม่ได้เป็นคนเรียกเขา
อืม อืม
ถามว่าเราเปิดโทรศัพท์หรือเปล่า ไม่มีทางแน่นอนเพราะมันต้องเงียบมาก
อืม
เราแค่อยู่กับมือถือกับแฟลชแค่นี้
อืม
เพราะเรากลัวมันมืดเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเปิดแค่แฟลช
อืม
ใช่ พอจังหวะที่คัดและเปิดไฟปุ๊บหนูหันไปมองหน้าน้อง
แล้ว อืม
น้องเขาก็มองหน้าหนู แต่เราไม่มีใครกล้าพูดหรือถามกัน
อืม หลังจากนั้นที่ออกมานะจนได้คุยกับน้องหรือยังว่าเฮ้ย
ยังเพราะยังไม่ได้มีโอกาสเจอน้องแต่เบลว่าเรื่องของเบลอะ
อืม
soft soft ไปเลยนะ ถ้าฟังของพี่โบกี้
เออ
เพราะพี่โบกี้อะโหโหดอะโหดเกินอะเวลาแกเจออะไรแกแบบเบล
เออ
stand-in ผีมาแล้วเหรอ ซึ่งยังไม่มีใครมาเลย
อืม
แต่พี่โบเห็นใคร
อืม
อะไรแบบเนี้ย
ทำไมเขากล้าพูดกับเราเขาไม่กล้าพูดกับพี่อเล็กเหรอ
คือเขาไม่บางทีพี่โบไม่รู้ด้วยค่ะว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่
อ๋อ
พี่โบมาบ้านหนู เบลบ้านหลังนี้น่าอยู่นะ บ้านเบลสวยมากพลังงานดีมาก
อืม
พระเยอะ
อืม
แล้วมีหลวงปู่ทวดในห้องนอนด้วยใช่ไหม
อัน
พี่โบรู้ได้ไงอ่ะ
นางทักเหรอ
ทักอย่างนี้เลย
ทักที่ไหนนางทัก
ที่บ้านหนู
โอ้
ใช่
เราจะหมดแล้วเนี่ย
เราจะหมดเรื่องแล้วเนี่ย
เอาไปฟิลิปปินส์บ้างไปฟิลิปปินส์บ้าง
เออ
ล่าสุด
เออ
ฟิลิปปินส์รักรักเราแล้ว
เออ
ฟิลิปปินส์
เออ
ไม่ไม่เบรกกูเลยนะคะ
รักฉัน
ดีใจมากค่ะขอบคุณแฟนๆฟิลิปปินส์มากๆ
เออ เออ
Mabuhay
อ่า
เออ
Mahal kita
อ่
เออ
บ้านเขาบ้านเขาจิ้นเรากับเอมม่าขนาดไหน
า
ว้า
คือเรื่องจิ้นอันเนี้ยเรา เราไม่ได้ไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่ว่าเบลว่ามันเป็น
เออ
part ของ ความเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าที่ที่เราได้เห็นนะคะว่าโหกชเบลเอมม่านี่แบบแทบจะเป็น best friend กันเลย
อ่า
นะคะ ไม่ว่าจะกินจะทำงานจะนอนจะเที่ยวจะช้อปปิ้งทุกอย่างมันเป็น moment ของเหมือนเพื่อนสนิทอะ มันทำให้เรารู้เลยว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรคจริงๆเพราะเราคุยกันแทบจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
เราคุยภาษาอะไรกันล่ะ
เขาก็ใช้ตาทากาล็อก
เราจะ
แต่ก็ล็อกไป
ตลอด
แล้วเขาก็อังกฤษ
เออ
ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ค่ะประมาณนี้เขาก็อยากจะเรียนภาษาไทยกับเราส่วนเราก็อยากเรียนอังกฤษกับเขา
เราก็ไทยผสมอังกฤษ อ่า เออ
มันเลยกลายเป็นตีกันไปหมดค่ะ
เออ
แต่หลังๆแบบเบลจะสอนอะไรแปลกๆกับเขาเยอะอยู่นะ
หนูเนี่ยนะ
หลายๆคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคำพูดคำมุกคำแซวอะไรอย่างเงี้ย
คือทีเขาอยากจะสรรหาพูดเช่นเลอภูเหล็กฝุก
เออเราก็สอนภาษาลูเลยเหรอ
ไปรูเลยเหรอ
ข้ามไปเลยเรา
โอ้นั่นเขาขั้นสุดเลยนะ
เราข้าม step เราข้าม step แล้วเอมม่าชีจะแบบว่าคุณจะเบลวันนี้พาฉันไปฉีดหน้าหน่อย
เออ
วันนี้พาฉันไปเติมผิวหน่อย
เออ
เบล
เราก็ต้องพาไป
เออ
เออ
อืม
พอเราอยู่บนรถแห่แล้วแบบว่าคนเรียกชื่อกชเบลขึ้นมารู้สึกยังไงซึ่งมันไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนฟิลิปปินส์
คิดในใจว่าเออทำไมประเทศไทยเราไม่มีอย่างนี้บ้าง
โอ้ยแรงมาก
แรงนะ
เรายังไม่ได้แห่ไง
เอ
ยังไม่ได้รอเล่น
เรายังไม่ได้แห่แป๊บ
อ
อ๋อเหรออ๋ออุ้ยพี่พี่ใจเย็นก่อนนะคะ
นึง เออ
รอเล่นค่ะแซวเล่นแซวเล่นแค่รู้สึก ช็อกที่ โหแฟนๆฟิลิปปินส์น่ารักกับเราขนาดนี้
มันมันมันลบภาพคำคำว่านางงามไทย กับแฟนคลับฟิลิปปินส์
เป็นไปด้วยกันไม่ได้
มันที่มันไปกันไม่ได้แต่ตอนนี้เบลสามารถเชื่อมันได้
เชื่อได้
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง
แหละ
อะไรกับแพงอ่ะ
เออ
ดีใจค่ะแค่เราเป็นตัวเองนี่แหละ
เออ
เออ
แล้วก็เราเราไม่ได้รู้ก่อนหน้านั้นค่ะว่า
มันเกิดอะไรขึ้น
แฟนของสองประเทศใช่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นภาพของแฟนๆฟิลิปปินส์ที่เขา support เราด้วย แล้วเราเองก็ก็สนิทกับเอมม่าแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันและกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจาก
ก็ดีใจที่เขาไม่ใช่แค่รักเอมม่าแต่ว่าเขาก็รักหนูด้วยแล้วก็ support หนูด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
เบลอ่ะ
คือดีใจมากๆเพราะว่าเราไปแค่สองวันแต่ว่าโหของขวัญที่เราได้กลับมาเนี่ย เยอะมากๆแล้วก็ ผู้ติดตาม
เออ
ในแต่ละช่องทางคือแบบตกใจมากเลยสองวันแล้วแบบแป๊บเดียวนะคะมันทำให้เราอยากจะไปฟิลิปปินส์อีกรอบอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องนึงขออีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะน้องสาวเราออกจาก
ท้ายละครละก๊อฟกับก๊อฟกับแอร์
ดอยแม่สลองแล้ว เราเราก็ยื่นโอกาสให้อีกหนึ่งโอกาส
ค่ะ
มาร่วมงานกับ
เป็น
เอ็น จีไอ
support เพื่อน
เออ
เสมอ
ค่ะคือด้วยความที่ก๊อฟเนี่ยออกมา support หนูสำหรับตอนประกวดนะคะ ส่วนพี่แอร์เนี่ยอะก็อยู่ในจังหวะที่โอเค ออกมาพอดีเราก็เลยมองว่าสองคนนี้เป็นอีกหนึ่งเพชรพลอยที่ ที่มีค่ามากๆแล้วอยู่ในจังหวะช่วงที่เราก็อยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กร เราก็เลยตัดสินใจว่า งั้น ขอบอสเลยดีกว่าสำหรับโปรเจกต์ละครคุณธรรมแต่รอบนี้เราจะไม่ได้เป็นละครคุณธรรมขนาดนั้นเราอยากเปลี่ยนแปลงให้มันมีความวัยรุ่นมากขึ้นเป็นในรูปแบบซีรีส์แต่เป็นซีรีส์แนวตั้ง
อืม อ่า
อ่ามาดูมุมภาพการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่เราจะไม่ค่อยใช้ reference จากต่างชาติ ส่วนใหญ่เรื่องทั้งหมดที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ on อยู่ทุกวันนี้จะเป็นเรื่องที่เราแต่งเองคิดเองทั้งหมด
อืม
ใช่ค่ะก็จะมีความเป็นเด็กภาพยนตร์มากขึ้น
ได้ดู feedback ไหม ได้ดู feedback ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าอลังการมากทั้ง production ทั้งอะไร
โหดีใจค่ะดีใจเพราะว่าพอเราเข้าไปเสนอบอสเนี่ยเราก็เขียนเป็นโมเดลนะคะเป็นแผนเข้าไปแล้วพอยิ่งมีคอปแอร์อีกบอสก็ไว้ใจหนูแล้วก็ ปล่อยให้เราสามคนเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ทั้งหมด
อืม
พอยิ่งมาเห็นกระแสตอบรับนะคะว่าโห มันคือซีรีส์เลยอะ แล้วสีภาพสวยการเล่าเรื่องดีแล้วบทดีด้วยไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ยังมีข้อคิด ทิ้งท้ายเรื่องให้อีกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจค่ะทำให้เราอยากพัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อยๆ
การที่เราเราตัดสินใจทำแบบเนี้ยแสดงว่าบอสต้องเชื่อใจเรามากๆเพราะว่าเราเอาของที่เราเคยอยู่
ของของตัวเองคนนั้น
มาอยู่กับบอสใช่ไหม บอสว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกก็ แอบมีคิดว่าบอสจะเชื่อใจเราไหมแต่จังหวะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรามากอะเราก็กล้าที่จะพิมพ์ไปหาบอสเลยค่ะแล้วก็ช็อกตรงที่บอสก็ได้ ฮะ แล้วก็ให้เงินตู้มเลย เอาไปจัดการมาผมเอา แล้วลุยทำให้เต็มที่
หลักล้าน
หนูก็เลยรู้สึกว่าหลักล้านค่ะว่านี่มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของหนูที่จะได้ทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กรคือต้องพูดตรงว่า ตัวเบลเองอะในปีนี้เราก็มีงานที่เราก็ต้องทำนะคะแล้วก็ต้อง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  รันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราอยากทำโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ให้กับองค์กรเพราะว่าเมื่อก่อนอะ เอ่อมิสแกรนด์เราเคยมีละครคุณธรรมอยู่แล้ว
อ่า
แต่มันก็หายไปเราเลยมองว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนวิชาวิชาหนึ่งอะแล้วเราไม่ได้อยากเสิร์ฟแค่นางงามให้ ให้คนดู เพราะมันก็เหมือนเป็นวันตกดินเนาะเดี๋ยวมีประกวดเดี๋ยวจบเดี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรามีเป็นซีรีส์ แล้วก็ยังได้เอาคนในแกรนด์นะคะที่เป็นน้องๆผู้เข้าประกวดคนที่เป็นคนมงปีก่อนๆเอากลับมาเล่นด้วยเดี๋ยวก็จะได้ดูค่ะเพราะว่าเรื่องต่อๆไปเบลก็จะเอาพี่เชอเอมมาเล่นเอาวีนามาเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ เอาเด็กๆในสังกัดมาเล่นกันเอง
ก็คือ ขึ้นให้เป็นผู้บริหาร
ถือว่า
ขึ้นเป็นผู้จัดอย่างนี้เลยไหม
ว้า ย อะไรนะคะ
เรียกอย่างนั้นได้เลยไหม
ผู้จัดอย่างนี้เลยไหม
เป็นบอส
ฉันเป็นผู้จัดได้ไหม
เรียกเป็นผู้จัดได้เลยไหม
ได้หุ้นไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ในฝ่ายของละครคุณธรรมของ เอ็ม จี ไอ
บอสเบล
ว่าละครคุณธรรม
แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารสำหรับ
เสร็จแล้ว
production นี้ไหมก็ใช่นะคะเ
อ่
อ่าเรียก
เออ
ออ
ตำแหน่
า
บอสแล้วนะ
งใหม่
เรียกคำนี้ได้
เรียก
แต่ถ้าหนัง
เลย
บอสแล้วนะ
หนังด่าไม่ใช่หนูนะคะ
บอสเบล
บอสเบ
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นคนด่า
ลนะ บอสเบล
บอสเบลเออเรียกเรียกเบลเหมือนเดิมดีกว่า
เรียกบอสเบล
โอเค
เอาโอเคฝากข้างบ้านหน่อยค่ะ
เออเออ
ค่ะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูค่ะที่ตั้งใจ มากๆสำหรับ ในทุกๆวันที่เราได้ไปเล่น เราใช้หัวใจ ในการทำงาน แล้วก็อยากขอบคุณทุกๆอย่างจริงๆที่ทำให้เรา มาถึงวันนี้สำหรับเรื่องข้างบ้านเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่หนังผี ที่ออกมาแล้วแห่แต่มันมีเรื่องราวมันมีนัยยะ มันมีความเข้มข้นความจี๊ดจ๊าดที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องนี้มากมายเลย อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูค่ะ รสชาติของอาหารจานนี้ในแบบฉบับของพี่โขม แล้วก็พี่โบกี้ เบล พี่อเล็กซ์ เราสามคน ไปดูกันค่ะว่าในชีวิตจริงในเรื่องเล่ากับตัวละครผ่านพวกเราสามคนเล่นออกมาแล้ว มันจะสนุกเผ็ดมันขนาดไหน แต่เบลรับรองว่าออกจากโรงต้องมีเรื่องคุยกันอย่างแน่นอนค่ะ สี่ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่า อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งพันล้านเนาะ
พันล้านค่ะ
พันล้านเนาะ
มาดูกันเยอะๆนะคะดูหนังไทยค่ะ
เดี๋ยวเบลดูไม่ทัน
เบลมองตรงค่ะ
มาก